สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม ต้อนรับพี่น้องชาวสมิงไพรครับ เมื่อนี้เสียงดูเขาพากย์เสียงครับพี่น้องครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยครับเด้อ ครับผม
มื้อนี้วันศีลใหญ่เบิดมื้อ
เมื่อนี่วันศีลใหญ่เบิดมื้อ ขันมันออกมันต้องออกแต่เว้น บ่มาอีก
ตอนคืนคือเขาได้หรือว่าได้
Test 1 2 3 4 5
เขาไปไกลไหม
มื้อนี่วันศีลใหญ่เบิดมื้อ ขันมันออกมันต้องออกแต่เว้น
เพราะว่ามันต้องกลับมาฮอดนี่ก่อนไก่ขันกก
เพราะว่ามันต้องกลับมันฮอด เพราะว่ามันต้องกลับมาฮอดนี่ก่อนไก่ขันกก
ธรรมศาสตร์มันสิไปไกลล่างอยู่ในหลุมในป่ามันสิขี้ข้านย่าง
เอาอยู่วะ
มันต้อง มาไกลล่าง มันต้องมาไกลล่างจะน้องน้ำนี่นะ ก่อนไก่ขันกก
มันต้องมาขวมห้องนี่คือเก่าหั่นล่ะ จังไดจังไดมันก็ต้องมาขวมห้องนี่คือเก่าหั่นล่ะ
ฮอดไก่ขันกกมันก็เบิดวันศีลใหญ่เด้
ฮอดไก่ขันกกมันก็เบิดวันศีลใหญ่เด้
เอาตัดสักก่อนบัด เอา
เอาฟ้าวกินเฮา กินแล้วขึ้นห้างแต่เว้นเลย
ตกลงเอากกบกนั่นล่ะ
โอกลงเอากกบกหั่นล่ะ
เฮาบ่ได้ยิงมันดอก ไก่นะไก่นะจังไงแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ยิงมันดอก
ไก่ในจักหน่อยแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ยิงมันดอก
เอาเจ้าอิ่มแล้วบ่
เอา เจ้าอิ่มแล้วซั่นบ่
อิ่มแล้วเด้ ยังอีกอยู่ปีนึงพี่น้ำข่อยพี่
ยังอีกอยู่ปีหนึ่งอยู่พี่น้ำข่อยพี่ คือฟ้าวอิ่มแท้วะ
เอาไปกินทั้งห่างเอา เทื่อกลางคืนหิวข้าววะ โอ้จังซั่นบ่
โอ้จังสั่นบ่
ไปไปสั่นไปสั่นไปไป
ไปไป ไปไปสั่น
เก็บสิ่งเก็บของไปตัวเฮา
เก็บสิ่งเก็บของแล้วก็ไปตัวเฮา
เอาตัดซะก่อน แต่ถ้าเราถึงตอนกลางคืนมาเนี่ย
โอ้ย แห้งขึ้นมาสูงกว่าเก่าก็แห้งหนาวเนาะ โอ้ลมเย็นจ่อยๆเลยวะ
ข่อยว่ามันก็พอดีอยู่เด้ล่ะ ข่อยว่ามันก็พอดีอยู่เด้ล่ะ บ่หนาวนะ แม่นแล้วเจ้าคนอ้วนเนาะ
แม่นแล้วเจ้าคนอ้วนเนาะ
อ้วนกับจ้อยสิได้เปรียบกันกับหมองนี่ล่ะ
อ้วนกับจอยสิได้เปรียบกันกับหมองนี่ละ
หมองหนาวๆร้อนๆนี่ล่ะ
หมองหนาวๆร้อนๆนี่ล่ะ
เอา <laughs> แสดงว่า <coughs> มันยังเข้าออกอยู่ มันยังเข้าออกหากินคือเก่าอยู่
เออ ข่อยย่างขึ้นไปเทิงๆพุ่น เออข่อยย่างขึ้นไปเทิงๆพุ่นทักแท้ก็หลายๆเด้
ห้อย
ห้อยทักแท้หลายๆเด้
แสดงว่านั่นแสดงว่า มันหากินย่างเข้าออกสายนี้ตัวนี่ สายนี้คือเก่าอยู่เว้ย
แสดงว่ามันเข้าออกย่างหากินอยู่สายนี่คือเก่าอยู่
บ่แน่เด้ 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 มื้อแลงนี่ บ่แน่เด้มื้อแลงนี่ อันนี้กลางคืนบ่ฮะ บ่แน่เด้คืนนี้เฮาอาจสิได้เห็นฮอดทักแท้พุ่นล่ะ
บ่แน่เด้ คืนนี้เฮาอาจสิได้เห็นฮอดทักแท้พุ่นล่ะ
บ่เคยนำไปเบิ่งมันจักเทื่อมันไปหากินจั่งใด
บ่เคยนำไปเบิ่งมันจักเทื่อว่ามันไปหากินจั่งใด
โอ้ยทักแท้กับ โอ้ยทักแท้มันก็คือคนนี่ล่ะ คนก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็สิบ่คือกันนั่นบ่ คนก็ยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ คนก็ยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหม ทักแท้มันก็สิบ่คือกันนั่นบ่ <laughs> โอ้ยก็ว่าไปเนาะเจ้าก็ได้
โอ้ยก็ว่าไปเจ้าก็ได้
ทักแท้พี่บ่ายที่สิไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ทักแท้ผีบ้าอิหยังสิไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
มันก็คือคนมันก็คือคนอยู่
มันก็คือคนอยู่
กษัตริย์มันก็จะไปเลี้ยงฮอดงัวฮอดควายพุ่นล่ะเนาะ
กะสันมันก็สิไปเลี้ยงฮอดงัวฮอดควายพุ่นล่ะเนาะ
หาเว้า
หาเว้าเจ้าก็ได้
แต่ว่าฮอยมันหลายๆเลยอยู่เทิงพุ่น
แต่ว่าฮอยมันหลายๆได้อยู่เทิงพุ่น
แม่นบ่ บ่แม่นฮอยผีกองกอยบ่ เออฮอยผีกองกอยก็คืออยู่เด้
เออ ฮอยผีกองกอยก็คืออยู่เด้
แต่ว่ามันก็สิหลายแท้ล่ะ
แต่ว่ามันคือสิหลายแท้ล่ะ เฮาก็ยังบ่ได้เข้าป่าเลิกเด้ล่ะ เฮาก็ยังบ่ได้เข้าป่าเลิกนะ
เฮาก็บ่ทันได้เข้าไปเฮาก็บ่ทันเฮาก็หัวก็อยู่ตีนดงนี่เนาะ
เฮาก็ว่าก็อยู่ตีนดงนี่เนาะ
ลืมงม เขาลืมงมกับปู <laughs> เขาลืมงมกับปูกันบ้าไว้เว้ย เขาลืมงมอีปูกันบ้าไว้จักสี่หาตัวเว้ย
เอามาหยังล่ะ
ไว้ไว้เอาไปยังล่ะ
ห่วยเอามาหยังล่ะ
อย่าว่าเด้
อย่าว่าเด้
เอามาจีก็บักเอ็นแล้ว เอามาจีก็บักเอ็นเฮ็ดแล้ว <laughs> บ้าติ
บ้าติ
ถ้าเป็นน้องเจ้าสิแตกบ้าเบิดเบิดดงหั่น
ไทพี่น้องเจ้าสิแตกมาเบิดดงหั้นแหล้ว
ไปสิบ่อ้อมกกบกอยู่นี่ลงบ่ได้ไป
ผัดสิมาอ้อมโกกบกอยู่นี่ผัดสิลงบ่ได้ได
กินข้าวกับหยังล่ะบาดนี้ สิลงบ่ได้เฮ็ดติ โอ้ว่ามาละโอ้ว่ามาแล้วก็แห้งเดึกไงแห้ง
เย็นเขาที่
แห้งคำมาแห้งเย็นเขาเว้ย
โอ้ย แห้งค่ำมาแล้วแห้งเย็นเขาเว้ย
นะตุ้ม นะผ้าแพร่ขอมหัวกันนะ
โอ้ย ผ้าแพรขอมหัวก่อน โอ้ย เย็นเย็นเย็น
มุกนะปะมุกฮาวา
โอ้ยมันคือเฟมันคือเบาคักเบาแน่แท้ มันเบา
เสียงแล้วบ่นั้นมันอยู่ไกลไหมบ่
บ่
มันก็ห้องบ่มันก็บ่ต้องห้องแหล้ว
อยู่ในป่าเด้
ตอน
ประมาณนั้น
แต่ว่าเขาเร่งเสียงกันอีกเนาะเร่งเสียงรับตัวไม่ขึ้นอีกเนาะ
ก็เสียงพอเนี่ยแดงแห้งนะ ดัง เบิ่มเลย
บ่มันก็นั่น
คุณ
บ่ยังบ่ทันแห้งหรอกซ้ำนี่ อีกนิดนึงปุ่นตัวมันแห้ง
เอาอัดต่อละเอาละ
มาจากไหนล่ะว่าได้คึดก่อน
ห่มผ้าห่มอยู่นี่
ฮะ
ห่มผ้าห่มอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในเด้อครับเด้อ
โอเค เข้ามา เดี๋ยวจะฝากเอาไปตัดซะก่อนั
ขอบคุณคร บ
ใส่หมกอันนั้นนะหมกบอกเจ้าไปอยู่เคียงข้างไปนะ
ได้ บ่มันต้องเอาเรื่อง